สวัสดีครับเชฟโจครับ วันนี้เรามาทำเค้กเผือกมะพร้าวกัน ใครที่ชอบเค้กแบบสไตล์ไทยๆนะครับผมอยากให้ลองสูตรนี้มากเลย สูตรนี้เนี่ยจะมีองค์ประกอบทั้งหมด สาม สูตรด้วยกันก็คือ ส่วนของชิฟฟ่อนเค้กเผือกที่มีความนุ่มแล้วก็มีความหอม กับส่วนของไส้ครีมเผือกและเผือกกวน ซึ่งสูตรนี้เนี่ยเชฟเลือกใช้เป็น Rich Niagara Farm Fresh Milk Topping ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นวิปปิ้งครีม Dairy Blend สไตล์ Dairy เขาจะมีความหอมนมเป็นพิเศษเลย เอามาทำไส้เผือกกวนก็มีความหอมแล้วก็นุ่มละมุนมาก เอามาทำเป็นไส้ครีมเผือกก็มีความฟูเบา แล้วก็หอมนมมากๆเลย จะมีเทคนิคยังไงกันบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ เรามาเริ่มทำในส่วนของเผือกกวนกันก่อนนะครับ เผือกกวนตรงนี้เนี่ยเชฟใช้เป็นเผือกนึ่งสุก เอามานึ่งให้มันสุกนะครับ ผมใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที จากนั้นเนี่ยก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ชิ้นที่สวยๆก็คือเก็บเอาไว้แต่งหน้ากับใส่ไส้นะครับผม ส่วนที่มันไม่สวยเละๆก็เอาไปทำเป็นเผือกกวน ซึ่งตรงส่วนของเผือกกวนเนี่ยจะเป็นส่วนประกอบสำคัญในการทำเค้กเผือกในครั้งนี้ เพราะว่าเราจะทำในส่วนของครีมเผือก แล้วก็ส่วนผสมของเค้กด้วยนะครับ ก็คือตัวเผือกกวนตัวนี้นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวส่วนนี้เก็บไว้ตกแต่ง เริ่มจากส่วนของเผือกนึ่งสุกตรงนี้ก่อนนะครับผม ใส่กะทิลงไป ตามด้วย Rich Niagara Farm Fresh Milk Topping ถ้าเกิดว่าเราใส่กะทิอย่างเดียวเนี่ยมันจะมันจะเลี่ยนไปหน่อยเนาะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นหอมนมเป็นพิเศษเลย จะทำให้เผือกกวนของเราเนี่ยมีความนุ่มนวลมากขึ้น จากนั้นก็เข้าเครื่องปั่นนะครับผม อันนี้เชฟใช้เป็น hand blender นะ ใครไม่มีก็คือสามารถเข้าเครื่องปั่นปกติได้ ตอนนี้เราก็ได้เผือกแบบเนียนละเอียดแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะเทใส่กระทะแล้วก็นำขึ้นตั้งไฟกันครับ ตรงนี้ก็ใช้เป็นกระทะเทฟลอนหรือว่ากระทะทองก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่เนียนแล้วเราอยากให้มันเนียนมากจริงๆเนี่ยก็คือสามารถเอาไปยีผ่านกระชอนได้อีกทีนึง แต่เชื่อว่าไม่เป็นไรหรอกครับผม คือให้มันมีเนื้อนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร จากนั้นเราก็จะเปิดเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนประมาณนี้นะ เราก็จะค่อยๆกวนไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมเขามีความเหมือนกับว่าข้นขึ้นเล็กน้อย ตรงนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าไม่เอามากวนบนเตาได้ไหม แบบนี้ใช้ได้เลยไหม จริงๆก็ใช้ได้เลย แต่ว่าครีมที่ได้เนี่ยมันจะค่อนข้างเหลวนะครับผม การกวนตรงนี้ก็จะทำให้ตัวเผือกของเราเนี่ยมีความหอมแล้วก็มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญในการทำเค้กเผือกในวันนี้ ถ้าเกิดว่าเราใช้ผงเผือก มันจะไม่มีเนื้อแบบนี้นะ มันจะไม่มีเนื้อเผือกแบบนี้ และกลิ่นก็จะไม่เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะทำเค้กเผือกยังไงแนะนำว่าเผือกสดก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเชฟนะ ตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีครับ ตอนนี้เผือกของเราก็เหมือนกับว่ามีสีเข้มขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีความข้นมากขึ้น แล้วก็ตอนนี้คือกลิ่นหอมเผือกมาก กลิ่นหอมเผือกกับนม โอเค คิดว่าประมาณนี้พอแล้วนะครับ ผมใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาที ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ความแรงของเตาด้วย แนะนำกระทะเทฟลอนนะครับผม มันจะไม่ติดเนาะ แล้วมันก็จะไม่ไหม้ง่าย ตรงนี้ต้องกวนตลอดนะครับ สุดท้ายปรุงรสด้วยน้ำตาลกับเกลือ ตรงนี้ความหวานยังไงสามารถปรับเพิ่มรสได้ตามชอบนะครับ กวนให้เขาละลาย ตอนนี้เชฟปิดไฟแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้น้ำตาลละลายหมดแล้ว เชฟจะออกมาเปลี่ยนภาชนะเพื่อพักให้เขาหายร้อนนะ ตรงนี้เชฟก็ได้ประมาณ สามร้อย กว่าๆก็เพียงพอแล้วสำหรับการทำขนมในวันนี้ เผือกที่ได้ตอนนี้สีมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปแต่งสีตอนที่เราทำขนมกันอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราพักให้เขาหายร้อนก่อนแล้วเราค่อยนำมาใช้ทำขนมกันต่อ เรามาเริ่มทำตัวซิฟฟ่อนเผือกกันนะครับผม เราก็จะใช้เผือกกวนที่เราเตรียมไว้ชั่งออกมาตามสูตรเลย สามารถเพิ่มได้นะ สามารถเพิ่มได้ถึงร้อยกรัมเลย ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบ รสเผือกมากๆอย่างเงี้ย แต่เชื่อว่าประมาณนี้ก็พอแล้วแหละ ไม่ต้องเยอะมากหรอก ที่เหลือก็เดี๋ยวเก็บเอาไว้ทำส่วนของครีมเผือกกัน เค้กซิฟฟ่อนเนี่ยเราก็จะแยกไข่ขาวกับไข่แดงนะครับ ผมเอาไข่แดงออกมาก่อน ส่วนของไข่ขาวก็ใส่โถตีรอไว้ วันนี้เชฟใช้ไข่ประมาณเบอร์สองนะครับเราก็ตีไข่แดงกับเผือกให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันก่อนตามด้วยน้ำมันครับ คนผสมให้เข้ากัน น้ำเปล่าครับผม สีผสมอาหารสีม่วง ตรงนี้แล้วแต่นักเรียนชอบได้เลยนะครับ อันนี้เชฟใส่แค่ประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ซึ่งต้องระวังนะม่วงเผือกกับม่วงมันม่วงหรือม่วงบลูเบอร์รี่เนี่ยมันคนละเฉดเนาะม่วงเผือกมันจะออกตุ่นๆเหมือนประมาณนี้ ออก ม่วงหรือเปล่า <laughs> ออกเทาๆม่วงๆนะครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดไม่ใส่สีได้ไหมจริงๆไม่ใส่สีก็ได้แหละ แต่ สีมันจะไม่สวยนะมันจะออกเทาๆ จากนั้นก็ร่อนแป้งกับผงฟู แล้วก็เกลือตามลงมาได้เลย คนผสมให้เข้ากันครับ โอเคครับผมได้ส่วนนี้เสร็จแล้วเราก็จะพักเอาไว้ก่อน เรามาดูส่วนของไข่ขาวกัน อันนี้ก็คือไข่ขาวที่เราแยกไว้ เปิดความเร็วกลาง ตีไปจนเกิดฟองหยาบๆ ใส่ cream of tartar ลงไป ใครไม่อยากใช้ cream of tartar ก็ใส่เป็นน้ำมะนาวแทนได้นะ พอส่วนผสมเริ่มขึ้นโฟมหยาบๆ ให้เราทยอยใส่น้ำตาลได้เลย ใส่ทีละน้อยๆนะครับผม เราจะใช้แค่ความเร็วกลาง ตีให้ได้ยอดกลางค่อนไปทางอ่อน ตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาที ตอนนี้เชฟก็ใส่น้ำตาลหมดแล้วนะครับ แล้วก็สังเกตว่าเมอแรงของเราเนี่ยเนียนแล้วก็อยู่ตัวดีไหนเราเช็คซิ อ่ะประมาณนี้นะครับผม อันนี้เชฟใช้เวลาประมาณ สาม นาทีกว่าๆ จากนั้นก็นำทั้งสองส่วนมาผสมให้เข้ากัน เราจะแบ่งผสมนะครับผมก็คือหนึ่งส่วนสี่ก่อน ช่วงแรกอาจจะคนแรงได้ เพราะว่ามันมีเนื้อเผือกเลยนะอันเนี้ย อ่ะส่วนที่สองแบ่งสักสามส่วนก็ได้ครับ เชฟจะย้ำเสมอว่าการทำเค้กซิฟฟ่อนเนี่ยเรารออบไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้เชฟ warm เตารอไว้แล้วที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลม คือตอนนี้อุณหภูมิได้ที่แล้วนะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งเปิดเตาตอนนี้อ่ะส่วนสุดท้ายครับผม อันนี้ก็เบามือแล้ว เชฟจะเทใส่ถาดขนาด สิบสองคูณสิบสอง นิ้ว จะค่อนข้างใหญ่นิดนึง ถ้าเกิดใครทำเค้กปอนด์ก็ประมาณ สอง ปอนด์ได้ แต่เค้กอันนี้เชฟจะทำบางนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะตัดแบ่งเกลี่ยเกลี่ยให้เขาเข้ามุมให้หมดก่อนนะครับผม จากนั้นก็ ตบเคาะเคาะไล่ฟองอากาศนะครับ แล้วก็ให้เขาเรียบด้วยจะได้ไม่ต้องปาด ซึ่งถ้าเกิดว่านักเรียนตีแมลงแข็งนักเรียนก็จะต้องปาดนะครับผมซึ่งตรงนี้แล้วแต่เทคนิคนะ การตีให้มันฟูขึ้นมาหน่อยเนี่ยเค้กก็จะได้ฟูนุ่มมากกว่า แต่ทีเนี้ยเค้กที่มันฟูนุ่มมากเกินไป ถ้าเกิดว่าเราซ้อนสูงๆอ่ะ มันจะล้มง่ายนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเชฟทำเป็นชิ้นเล็กๆแล้วค่อนข้างสูงนะครับ มันอาจจะล้มง่ายเพราะฉะนั้นเชฟก็จะไม่ให้มันฟูมาก แต่ถามว่าเค้กนุ่มไหมก็ยังนุ่มเหมือนเดิม อ่ะไปเดี๋ยวนำเข้าอบนะครับผมที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาที และอีกหนึ่งเทคนิคที่เชฟชอบใช้ก็คือ เชฟจะลองด้วยผ้าชุบน้ำแบบนี้นะครับผมหมาดๆนี้เลยแล้วก็ ลองไป เค้กจะได้ฟูนุ่มมากขึ้น เมื่ออบสุกแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ ตอนนี้เค้กของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำออกจากถาดทันทีเลยก็คือดึงออกมาได้เลยฟึบ หน้าไม่เรียบไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ กระดาษ อีกหนึ่งแผ่น ปิดหน้ามันไปเลยนะครับผมแล้วเราก็จะพลิกเลย หนึ่ง สอง สามปุ๊บ เพื่อให้หน้ามันชื้นนะครับผมพอหน้ามันชื้นเนี่ยมันก็จะติดไปกับกระดาษเพราะว่าเราต้องลอกหน้ามันทิ้งเนาะไอ้ที่บอกว่าหน้าไม่เรียบเนี่ยคือเราต้องลอกหน้ามันทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวตอนเราทำเค้กนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ลอกหน้าตรงนี้ทิ้งเนี่ยเวลาเราปาดครีมอย่างเงี้ย หน้ามันอาจจะหลุดณตอนนั้นก็คือเค้กมันขึ้นชั้นไปแล้วอย่างเงี้ยคือค่อยมาหลุดตอนนั้นเนี่ยก็คือมันจะกลายเป็นว่าเค้กมันจะหักสองท่อนได้ง่ายๆนะเพราะฉะนั้นเชฟจะแนะนำว่าให้ลอกออกดึงกระดาษออกนะครับแล้วก็พักให้เขาเย็นสนิทเลยแล้วเราค่อยนำมาใช้งาน โอเคเดี๋ยวเราพักเค้กให้เย็นสนิทก่อนแล้วเราค่อยกลับมาทำกันต่อ ระหว่างที่เราพักเค้กของเราให้เย็นสนิทเนี่ยเรามาทำไส้ครีมเผือกกันเผือกกวนตรงนี้เนี่ยเชฟก็เอาแช่เย็นเอาไว้นะครับผมสังเกตว่ามันก็จะเหนียวอย่างนี้เลยก็คือเขาอยู่ตัวแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเขาร้อนๆอยู่เนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าเหลวกว่านี้นิดนึงนะตรงนี้คือใครอยากเอาไปปาดเป็นไส้เค้กก็ได้นะครับแต่เชฟว่ามันมันจะเข้มข้นไปนิดนึงนะ เชฟก็เลยจะเอาส่วนนี้มาผสมกับ Rich Niagara Farm Fresh Milk Topping ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น Whipping Cream Dairy Blend Style Dairy กลิ่นหอมนมมากครับตัวนี้ ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งครับผมตรงนี้ก็คือความหวานปรับได้ตามชอบนะเพราะว่าตัวเผือกของเราเนี่ยมีความหวานอยู่แล้ว เราจะผสมตัวเผือกกวนของเราลงไปได้เลย เพราะวิปครีมตัวนี้เนี่ยเขาตีขึ้นฟูได้ สามจุดเจ็ด เท่าเลยนะครับแล้วก็มีความอยู่ตัวดีมาก สามารถตีขึ้นฟูได้ง่ายด้วยใส่ไส้เผือกลงไปก็ยังตีขึ้นฟูดีนะ หรือใครไม่มั่นใจก็ใส่ทีหลังก็ได้ครับผมก็คือตีให้ขึ้นฟูก่อนแล้วค่อยใส่เผือกก็ได้ แต่เชื่อว่าตีไปด้วยกันแหละดีแล้วมันจะได้เข้ากันดีใช้หัวตีตะกร้อเปิดเป็นความเร็วต่ำก่อนให้ส่วนผสมเข้ากันดีก่อนแล้วเราค่อยเร่งเป็นความเร็วกลางนะครับ อ่ะส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเร่งเป็นความเร็วกลางได้เลย ตีให้ขึ้นฟูตั้งยอดอ่อนก่อน โอเคตอนนี้ส่วนผสมขึ้นฟูตั้งยอดอ่อนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่สีกัน ตรงนี้เชฟใส่สีม่วงหนึ่งส่วนแปดช้อนชาจากนั้นเราก็ตีผสมต่อทีนี้เอาให้ได้ยอดกลาง ค่อนไปทางแข็งได้เลย โอเคประมาณนี้ก่อนนะยอดกลางแล้วแหละแต่ว่ายังไม่แข็งเดี๋ยวเชฟจะปาดก่อนเพราะว่าขอบๆบางทีมันไม่โดนเนาะปาดเก็บขึ้นมาก่อน อันนี้มันก็จะออกม่วงแบบม่วงเทาๆนิดนึงอ่ะเพราะว่าสีของตัว Rich Niagara Farm Fresh Milk Topping ตัวนี้เนี่ยเขาจะออกสีเหลืองนวลนิดนึงสีแบบสีนมอ่ะอ่ะเชฟว่าประมาณนี้พอละ ทั่วยังทั่วแล้ว อ่ะตรงนี้ก็คือเป็นไส้ครีมเผือกของเราตรงนี้นักเรียนแอบชิมก่อนได้นะถ้าเกิดว่าหวานน้อยเกินไปเพิ่มน้ำตาลไอซิ่งเพิ่มแต่ถ้าเกิดคิดว่าใครชอบหวานน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเผือกกวนของเรามีน้ำตาลอยู่แล้วมันจะหวานอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้หวานมากนะ อันนี้เชฟเพิ่มน้ำตาลให้ก็คือเป็นแบบหวานปกตินะครับเดี๋ยวนี้เชฟจะใส่ถุงบีบรองไว้นะครับแล้วเราก็มาประกอบเค้กกันตอนนี้ครีมเผือกของเราก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยววางเอาไว้ก่อน เค้กเดี๋ยวเราก็จะพลิกหน้ามันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองปุ๊บ เห็นไหมครับว่าหน้ามันก็จะถูกลอกออกไป นี่ ไอ้หน้าเนี่ยเชฟแนะนำให้เอาออกนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเรา ขึ้นเค้กเป็นชั้นๆแล้วเนี่ยไอ้หน้าตรงเนี้ยมันจะหลุดออกมาตอนที่มันขึ้นชั้นแล้วอ่ะเค้กมันก็จะเหมือนกับหักครึ่งอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาตัดให้เป็นสี่ชิ้นก่อนก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเชฟจะ trimming ข้างๆตรงนี้ก่อนซึ่งตรงนี้นักเรียนจะไม่ทำก็ได้เพราะว่ายังไงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปแต่งทีหลังได้ยังไงเราก็ต้องตัดอยู่ดีเนาะแต่ถ้าเกิดว่าตัดเค้กมันก็จะดูเรียบร้อยมากขึ้นเพราะว่าขอบๆเนี่ยมันจะไม่สวยอยู่แล้วมันจะเป็นรอยกระดาษอะไรอย่างเงี้ยทั้งสี่ด้านเลยนะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณเหลือยี่สิบแปดเซนเหลือประมาณสิบเอ็ดนิ้วเนาะจากนั้นเนี่ยเราก็จะแบ่งครึ่งมันก่อนนะครับผมอ่ายี่สิบแปดเซนก็คือสิบสี่ใช่ไหม อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคครับผมเราได้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเชฟจะมาประกอบเค้กแล้วครีมที่เราเตรียมไว้ตรงนี้เชฟไม่ได้วัดนะครับว่าแต่ละชั้นมันได้เท่าไหร่ก็คือแค่บีบให้มันเต็มก็พอ ไม่ได้ใส่หัวบีบด้วย ก็คือครีมตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนของไส้เค้กหมดเลยก็คือปาดให้หมดนั่นแหละ ชึบแล้วก็เกลี่ยไปครับ ชั้นที่สองไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็สุดท้ายแล้ว ตรงนี้ก็เทียบได้กับเค้กประมาณ ปอนด์ครึ่งถึงสองปอนด์อะ จากนั้นก็เก็บ ข้างๆครับตรงไหนที่มันไม่มิดตรงไหนที่มันไม่เต็มปาดเก็บได้เลยครีมที่เหลือนะครับเราก็เก็บขอบเลยคือบางทีตรงมุมตรงอะไรอย่างเงี้ยเราเก็บไปไม่หมดอย่างเงี้ยเราก็ค่อยมาเก็บตอนนี้ได้เนี่ยเก็บมันเข้าไปเลยคือตรงนี้ก็คือเอาแค่โปะๆมันก็พอนะยังไม่เรียบยังไม่เรียบร้อยไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเรามีครีมด้านนอกอีกโอเคครับผมเดี๋ยวเราพักไว้แค่นี้ก่อนเราจะปาดไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราจะเก็บเข้าตู้เย็นประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยให้เขา เซตตัวให้หมดเลยให้ครีมเขาแช่เย็นแล้วเขาเซตตัวก่อนนะครับแล้วเราค่อยตัดอีกทีหนึ่งให้เป็นชิ้นเล็กนะครับอย่าเพิ่งตัดตอนนี้นะถ้าเกิดตัดตอนนี้มันอาจจะเละได้เพราะว่าครีมเขายังไม่เซตตัวเนาะแช่เย็นก่อนครีมตัวนี้เขาอยู่ตัวดีมากนะครับผมถ้าเกิดว่าเขาเซตตัวแล้วเขาก็อยู่ตัวได้อย่างนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันหลังจากที่มันเซตตัวแล้วตอนนี้เค้กของเราก็เซตตัวดีแล้วเรามาทำส่วนของหน้าที่เอาไว้ปาดกันจริงๆแล้วสูตรก็คือคล้ายๆกันครับผมเชฟจะใช้เป็น Rich Niagara Farm Fresh Milk Topping เหมือนกันตัวนี้เนี่ยเขามีความหอมนมมากเชื่อว่ามันเข้ากับเผือกดีมากๆเลยนะอัตราส่วนตรงนี้เนี่ยเผือกจะน้อยกว่าตัวที่เป็นไส้แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบเหมือนกับว่าอยากตีครีมทีเดียวหรือว่า ชอบส่วนที่เป็นสูตรของไส้อยู่แล้วเนี่ยอยากจะเอามาปาดข้างหน้าได้ไหมได้เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเชฟอยากปาดหน้าให้มันเหมือนกับว่า เนียนขึ้นมาหน่อยเนาะเพราะว่าบางทีเผือกบางทีมันก็จะเป็นแบบเป็นก้อนๆนิดนึง น้ำตาลไอซิ่งครับผม แล้วก็ตัวครีมนมเนี่ยมันจะทำให้เค้กของเราเนี่ยมีความโดยรวมนุ่มละมุนมากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่ารสชาติเผือกเยอะเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าบางทีมันก็เลี่ยนนะ อันนี้ตีแค่ยอด กลางค่อนไปทางอ่อนก็พอไม่ต้องตียอดแข็งเหมือนไส้นะอ่อนกว่าไส้นิดหน่อย แป๊บเดียววิปครีมเขาก็ขึ้นฟูตั้งยอดแล้วนะอันนี้ได้เป็นยอดอ่อนๆก่อนเดี๋ยวเราผสมสีกันก่อนสีม่วงครับ ตรงชั้นด้านนอกเนี่ยเชฟจะทำให้สีมันอ่อนกว่าข้างในนิดหน่อยนะ โอเคประมาณนี้พอแล้ว อย่าตีให้มันแข็งเกินนะครับผมครีมสำหรับปาดข้างนอกถ้าเกิดว่ามันแข็งเกินมันปาดยากแล้วมันจะไม่เนียนก็เดี๋ยวใช้ไม้พายเก็บงาน ประมาณนี้โอเคไหมสีแต่เชฟว่าอ่อนไปหน่อย ขอเติมอีกน้อยนึง ค่อยๆเติมนะสีแต่ถ้าเกิดเติมเยอะไปแล้วแบบแก้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นตอนตีครีมเนี่ยถ้าเกิดยังไม่มั่นใจเรื่องสีเนี่ยอย่าเพิ่งตีให้เขายอดแบบได้ที่แล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งคนเรายิ่งตีเยอะเนี่ยยอดเขาก็จะยิ่งแข็งขึ้นไปด้วยมันก็ทำให้เราปาดครีมยากนะแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับผมเพราะว่าเขาอยู่ตัวค่อนข้างดีนะครับเขาไม่แตกตัวง่ายเพราะว่าวิปครีมบางอย่างเนี่ยก็คือคนเยอะๆเนี่ยมันจะยิ่งแตกตัวนะครับอ่ะเอาประมาณนี้พอแล้วม่วงอ่อนๆหน่อยจะได้ไม่น่ากลัวเกินไปออกพาสเทลนะครับผมเชฟชอบประมาณนี้นะ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเชฟจะใส่ถุงบีบรอไว้นะครับผมแล้วก็มา ปาดเค้กกันตอนนี้เราก็พร้อมที่จะปาดเค้กกันแล้วนะครับเดี๋ยวเชฟก็จะวัดเหมือนเดิมก็คือตัดครึ่งนะครับมีดก็เกิดอยากให้คมก็คือชุบน้ำร้อนครับผมแล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วก็มาตัดลายจะสวยแล้วก็หั่นอีกด้านหนึ่ง ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะปาดครีมนะครับเชฟก็ปาดไปแล้วส่วนหนึ่งครีมที่ตีเอาไว้ปาดหน้าเค้กก็ใส่ถุงบีบรอไว้แล้วนะครับ บีบครีมไปให้ทั่ว มาเลงข้างบนก่อนนะครับม้วนเสร็จแล้วก็ไปข้างๆ รอบแรกยังไม่ต้องคิดมากรอบแรกเอาให้มันปิดให้หมดก่อนปิดเนื้อเค้กให้หมดก่อน อ่ะรอบแรกเสร็จแล้วเนาะเราจะสังเกตว่ามันก็ปิดเนื้อเค้กเกือบหมดแล้วแหละแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ทรงที่เราต้องการ ต่อมาเราก็จะมาเก็บงานแล้ว แตะไปที่ด้านล่างแล้วก็ลากขึ้นเบาๆทีนี้เราจะเอาให้มันเหลี่ยมแล้วนะครับ แตะลึบบางตรงๆแล้วก็ลากขึ้นมา ได้แล้ว จากนั้นก็เก็บข้างบนครับ โอเคครับผมสุดท้ายก็ทำลวดลายก็คืออันนี้แล้วแต่เราชอบนะแตะเข้าไปเบาๆอย่างนี้แล้วก็ ตาขึ้นเห็นไหมเป็นลายอย่างเงี้ย เป็นลายอย่างนี้หรือว่ามันจะเป็นลายตามที่เราลากไว้อยู่แล้วอะ ประมาณนี้นะครับผมจากนั้นก็เดี๋ยวย้ายลง cake board ใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งอะครับ ก็วาง cake board จัดให้ตรงกลางตอนนี้หอมเผือกมากเลยตอนนี้ก็ได้ครบทั้งสี่ชิ้นแล้วนะครับผมครีมลักษณะนี้ก็คือจะปาดแบบให้มันเป็นเป็นลายลายรอยปาดอย่างนี้นะครับเราจะไม่ปาดให้เรียบเนาะคือถ้าเกิดปาดให้เรียบมันมันจะทื่อๆนะมันจะไม่สวยใช่ว่าปาดให้มันเป็นลายน่ารักกว่าแต่ว่าแล้วแต่นักเรียนชอบนะครับข้างบนตกแต่งเพิ่มเติมได้ด้วยเผือกนึ่งที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็ อันนี้ตามสะดวกได้เลยครับผมอยากวางเยอะหรืออยากวางน้อยอยากวางกี่ชิ้นก็วางได้เลยเดี๋ยวเชฟวางแค่สองชิ้นก็พอนะ แล้วก็ใบไม้สีเขียวนิดนึงนะครับมันจะได้ดูแบบ มีสีตัดกันหน่อย ก็เชฟจะวางสองชิ้นนะครับใหญ่บ้างเล็กบ้างอะไรเงี้ย หรือว่าใครจะใส่ไส้เป็นเนื้อเผือกหั่นๆลงไปเลยก็ได้ซึ่ง แล้วแต่เราชอบไปเลยถ้าเกิดว่าเราชอบให้มีรสชาติเผือกมากก็ใส่ได้เลย เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเค้กเผือกมะพร้าวท่านไหนสนใจอยากลองใช้ Rich Niagara Farm Fresh Milk Topping สามารถหาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบ Bakery ชั้นนำทั่วไปวิปครีมตัวนี้เขาตอบโจทย์ Bakery ระดับพรีเมียมจริงๆครับ